สวัสดีครับวันนี้เราเล่นเกม Pixel Painter ครับผม เราจะเล่นโหมดจิตรกรนะครับผมเข้าไปเลยอู้หูเข้าไปเลย มิติ โคตรเอา เดี๋ยวกูวาดมั่วมิติ เดี๋ยว โคตรเอา What the fuck จะวาดไงดีวะ อ๋อ รู้ละ จะวาดประตูโดราเอมอนนะครับผม What the fuck มองหน้าเพื่อ มองหน้ามีเรื่องเหรอจะต่อยเลย จะเรเดอร์คลิกเลย เอา เอา ทำไม่ได้อะ งะ ว่าไม่ได้เฉย เอา What the fuck ไหนของกูอ่ะ อันไหนอ่ะ ไม่ใช่มันติดตรงเนี้ยไม่ทุงอ่ะ What the fuck เอา เอา ผมหายครับ ไม่มีที่ผมวาดครับ ซีซี ผมวาดอันนี้มา ไม่ใช่ อันไหนอ่ะ นี่เปล่า นี่ไม่ใช่ เอ้า มันไม่ให้กูวาดอ่ะ ไม่ อะไรวะ ดูท่านผู้ชม มันไม่ให้กูวาดอ่ะดูดิ แม่งมันควรอะไร โมโห ไม่ให้กูวาดอ่ะดู ชื่อกูอยู่ตรงหน้านะ โหดู แค่นี้วาดของกู ประท้วงประท้วงคลิปนี้เอาลง YouTube ซ้ำแบบ ดู แม่ง What the fuck ไม่ให้กูวาดดูดิ แล้วใครไม่รู้วาดของกูดู โคตรเอา จบคลิปนี้แล้วกัน สับแนวกูด้วยกัน บาย